สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้เรามาอยู่กันใน map เอ่อ King Legacy กับคนคนนี้วันดูเพย์เหมือนเดิมนะครับ โอเค คนนี้วันดูเพย์ทำไมไม่ไม่ขยับ เดี๋ยวถามกันนะครับท่านผู้ชม เออ เออ record แล้ว I record already ฟุตโอเคตามสัญญาที่ให้ไว้ มา ตามมาอะไรแล้วเนี่ย ดูสิตังพอไหมเลเวลร้อยขึ้นไปผมเลเวลร้อยแล้วครับ มานีปฏิเสธ I S เหรียญไม่พอ ไม่ พอแล้วจ้า คนเดียวนะเพไม่พอเพื่อน ไม่พอเพื่อนไม่พอ โอ้ยไม่พอคิดไม่พอนี่ ไม่พอ ตังอุ้ยอะใช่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 อ๋อใช่ให้ฉันตังไม่พอเหรียญไม่พออ่ะกันตบทีเดียวตายตบทีเดียวตายท่านผู้ชมทาชิทาชิทาชิโหดไหมไม่โหดไม่โหดใช่ไหมมันทำกลับด้วยทำกลับใช่วิแสงกันน้ำยิกตบทีเดียวตายละพี่โตเจอพี่โตนั่นไงพี่โตพี่โตหายไปไหนแล้วอะนั่นไงพี่โตอย่างตัวบักเอกเลยรับ quest ดีกว่าตบทีเราตายอะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โคตรผิดอันผิดอันเอ่มพวกนี้มันอยากได้ฟุตกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ยสักนัดดีกว่าอืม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 เออเลเวลนายสามสิบหกแล้วเพื่อนคนนี้มันดูเพเลเวลนายสามสิบหกแล้วเพื่อนเฮ้ยอ๋อกลับมา map เดิมเลยท่านผู้ชมเฮ้ยไม่น่าไปซ่าเลยเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะครับเฮ้ยเอาตัวนี้ก่อนเรือพายหนึ่งร้อยบาทเรือพาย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 ไปและขับด้วยความเร็วสูงความจีเนียสลาลาลาหนีที่เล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 ฆ่าเพื่อนฉันทำไมดิ เออ เออ เออเพื่อน ฉันต้องซื้อเรือฉันอุตส่าห์แบกหามแบกเรือมาหานายนะคนดีวันทูเพย์ อาจจะตายวันนี้แหละ โอ้ my god นี่มันเข้าทางเหรอ เข้าทางเราแล้วล่ะเข้ากระจุนไปจวนไปเลย ไปเชือนไปเลย โอ้เข้าเกียร์ต่อสู้ safe zone ฮิฮิฮิ safe zone safe zone วันนี้จะจะมาตีไอ้มันควัน อืมไม่เป็นไรดีกว่า มาถามมาคาร์ลอฟก่อน ดูสิเร็วสิบง่ายๆ เว้ยตบ แซดสแมัชอะ แซดสแมัชทีเดียวตาย ไม่มันต้องแบบนี้ กระจกแสงตาย ตายหมดตายหมดบอกเลยปัง ตายหมดตายหมดง่ายๆง่ายๆอ่ะแค่เจ็ดตัว ง่ายง่าย easy easy แป๊บเดียวอ่ะ คือว่าแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอ่ะตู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 ม เรียบร้อยเรียบร้อยท่านผู้ชม ละ เสียง ตายตบทีเดียวตายอ่ะท่านผู้ชม โอเค ยืบปัง ตูม ผลยืดผลยืดเมื่อกี้ผลยืด เสียงปุ่ม ฮู้ฮู้ฮู้ ตัว อี ปุ๊บมันจะบินนะคะท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมอ่ะ ปิ้ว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 เอ้ยลืมใช้กระสุนแสงเลย ปัง อัดตุ้มทีเดียวเลยตุ้มทีเดียวตุ้มทีเดียว ตุ๊บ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 หมุน มุนนี่มานี่นี่ โอเคอะไรอะไร อะไรอะไรเพื่อน อะไร อะไรเพื่อนอะไรเพื่อนคนนี้วันทูเปฉันไม่เห็นนายเลย วัด วัดอะไรอะไรเพื่อนอะไรเพื่อนถามมาเลย เออ เออ ตังไม่ เออพอตังไม่พอเพื่อนขอโทษทีนะ โทษทีโทษที ตีโทษตี คือขอโทษนะเพื่อนมันตังไม่พอจริงๆ โอเคเพื่อนหมายถึงอะไรวัดโค้ด ปูปูมระเบิดไหมแล้วไม่ระเบิดไม่ตาย คืออ่ะ เอาตรงๆก็ได้ไปแล้วตุ้ม ทีเดียวทีเดียวเอ้ยไม่ไม่ซ่าด้วยไม่ซ่าด้วย ไม่ซ่าด้วยไม่ซ่าด้วยไม่ขอไม่ซ่าด้วยขอไม่ซ่าด้วยท่านผู้ชม เมื่อกี้เกือบตาย แน่เลยเกือบตายนะ ว่าเกือบตายว่าเกือบตาย โอเคเพื่อนยังไงเหรอว่าไงเพื่อน อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรรบกวน เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวเพื่อนฉันไปอันนั้นก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียวพอท่านผู้ชมโอเคนะครับเอ้ย เพื่อน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียง เป็นเฮ้ยเพื่อน โอเคอันนี้บั๊กนะคะท่านผู้ชมอันนิวโนใช่เนี่ย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Bananaanddino นะครับบาย บายเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม บายก่อน เออท่านผู้ชมครับไม่รู้จริงๆอ่ะคือผม เป็นนึงครับท่านผู้ชม เป็นนึงครับท่านผู้ชม